ยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่ทางครม.อนุมัติแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในเฟสที่สองในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีการคัดกรองผ่านคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะกระทรวงการคลังแจ้งชัดว่าผ่านแล้ว สามจุดสอง ล้านคน และก็มีการตัดในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นเกณฑ์นับอายุนะคะ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มีการคัดกรองในเรื่องของเกณฑ์รายได้เกณฑ์เงินฝากด้วย และในส่วนของผู้สูงอายุในกลุ่มนี้ค่ะ จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินวิธีการจ่ายเงินของทางรัฐบาล ก็จะแจกเงินเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสที่สอง เหมือนกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเฟสที่หนึ่งด้วย แต่จะมีการคัดกรองนะคะว่าในส่วนของเฟสที่สองเนี่ยจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการด้วย ในส่วนของการประกาศค่ะ ประกาศผลว่าผ่านไม่ผ่านผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ รัฐบาลเตรียมประกาศเร็วๆนี้ วันนี้นั้นมีความชัดเจนจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาฝากคุณผู้ชมด้วย รวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรแบบไหนได้รับสิทธิ์อย่างไร คลิปนี้ไม่ควรพลาดติดตามกันเลยค่ะ แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ล่าสุดนะคะ ทางรัฐบาลค่ะ เตรียมมอบของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปและที่สำคัญค่ะ แจกเงินคืนให้กับพี่น้องประชาชนด้วย แต่จะเป็นใครบ้างได้รับสิทธิ์ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ล่าสุดมีข่าวดีจากทางธนาคารธอสแล้วก็ธนาคารออมสิน มอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และที่สำคัญค่ะชำระดีรายละ หนึ่งพัน บาท คืนเงินให้กับพี่น้องประชาชนด้วย ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะ วันนี้นั้นมีสองโครงการเด่นมาฝากคุณผู้ชมสำหรับของขวัญปีใหม่จากทางภาครัฐจากทางกระทรวงการคลังนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดจ่ายเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าทางครม.เนี่ยมีการอนุมัติ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อโครงการด้วย วันนี้มีการยืนยันจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มาฝากคุณผู้ชมด้วย รับเงินค่ะภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แน่นอน ส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตามค่ะอีกหนึ่งโครงการดีๆในการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนผ่านสามธนาคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารธอส ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส และที่สำคัญค่ะ มีการมอบเงินคืนโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ ใครบ้างได้รับสิทธิ์ได้รับสิทธิ์อย่างไรได้รับสิทธิ์แบบไหน โครงการนี้เริ่มเมื่อไหร่ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางธนาคารออมสินค่ะ ได้ออกมามอบของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มลูกค้าของทางธนาคารออมสิน ผ่านโครงการดีๆนะคะ วินัยดีมีเงินค่ะคุณผู้ชมสำหรับลูกค้าที่มีประวัติชำระดีนะคะ รายละ หนึ่งพัน บาทโอนเข้าบัญชีให้เลย ส่วนคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนะคะ วินัยดีมีเงินค่ะคุณผู้ชม คืนให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท หนึ่งท่านต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาท สองท่านต้องมีประวัติชำระดีนะคะ ติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม ปี แล้วก็ สาม ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ ไม่มีประวัติในการตัดหนี้และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมมีสถานะหนี้ปกติก็คือค้างชำระไม่เกิน
สูง
สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นนะคะ ขั้นตอนในการรับสิทธิ์ก็คือกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ของทางธนาคารออมสิน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางธนาคารค่ะจะโอนเงินเข้าบัญชีภายในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นขอสงวนสิทธิ์เฉพาะผู้มีเงินฝากนะคะ เผื่อเรียกที่เป็นชื่อลูกค้าเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือโครงการดีๆจากทางธนาคารออมสินค่ะส่วนทางธนาคารธอสก็มีมาตรการโครงการดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในการมอบของขวัญปีใหม่ในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ธนาคารธอสเขาก็มีในส่วนของการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าของทางธนาคารธอส ที่มีการผ่อนดี มีประวัติผ่อนดี สี่สิบแปด เดือน วงเงินกู้ไม่เกิน สอง ล้านบาท แล้วก็ต้องเข้าข่ายหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติ หนึ่ง ท่านต้องเป็นลูกค้าสถานะบัญชีปกตินะคะ โดยจะมีการนับย้อนหลังนะคะ สี่สิบแปด เดือนตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ จี เอช บี Urgent ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ของทางธนาคารธอส ก็รับเงินคืนไปเลยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะคุณผู้ชม ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ทางธนาคารธอส แล้วก็อยู่ในในส่วนของลูกค้าที่มีสถานะหนี้ปกติบัญชีปกติของทางธนาคารธอสค่ะทางธนาคารธกสก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะคุณผู้ชม
ส่วน
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็เฮรับเงินก่อนปีใหม่ นั่นก็คือการจ่ายเงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไปแล้วนะคะ โดยมีการโอนเงินตามแผนการจ่าย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศค่ะ เริ่มโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยตรงนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายคนก็ได้รับการโอนเงินแล้ว ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ ก็ให้ติดต่อที่เกษตรอำเภอ หรือว่าธกสใกล้บ้านท่านก็ได้นะคะ เพื่อขอรับสิทธิ์แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของบัญชีในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ นอกจากไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทางธนาคารธกสเขาก็มีของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ผ่านโครงการสินเชื่อแทนคุณค่ะสำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพ แล้วก็มีการต่อยอดจากครอบครัวนะคะ เป็นสัญญารวมเงินต้นอยู่ที่ ห้า ปีแรกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมลดดอกเบี้ยในการปรับค้างรับ แล้วก็รับกรมธรรม์เงินฝากสงเคราะห์ชีวิตด้วยค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ นี่คือสามธนาคารหลักของทางรัฐบาลที่มีการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ และโครงการที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นโครงการใหม่เลยนะคะ ที่ทางรัฐบาลเขามีการอนุมัติจากทางครม.ออกมาแล้ว โดยเป็นโครงการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หรือเราเรียกง่ายๆว่าแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดจ่ายเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ ซึ่งมีคุณสมบัติในการคัดกรองของผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คือเงินได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาททุกบัญชีรวมกันนะคะ ซึ่งจะมีการเริ่มจ่ายเงินครั้งแรกในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านบัญชีค่ะที่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่งหมื่น บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดคุณสมบัตินะคะ วันนี้นันพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์กันเลยค่ะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือของขวัญปีใหม่จากทางภาครัฐที่มอบให้พี่น้องประชาชนจากทางกระทรวงการคลังมอบเป็นของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีโครงการดีๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการโครงการ Easy e-Receipt เพื่อบรรเทาในส่วนของภาระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็มีโครงการต่างๆ จากทางธนาคารต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการจากทางกระทรวงการคลังด้วย เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ